สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูคุณยายกันนะคะ วันนี้ทำไมสุขภาพแข็งแรงทำอะไรบ้างในแต่ละวันตื่นเช้ามา ลงบันไดมา เปิดครัวมาทำอะไรกินดูซิ ชง นมแน่เลยเสร็จแล้วเนี่ยคุณยายก็จะไปนั่งชงนั่งดื่มอยู่หน้าจอโทรทัศน์เพื่อดูข่าวดูรายการต่างๆที่คุณยายชอบนะคะ ดื่มน้ำไป เสร็จแล้วคุณยายก็จะไปล้างเองเลยนะคะ จะล้างเองลองน้ำเอง เสร็จแล้วก็มานั่ง กับ อะไรละสุนัขแสนรู้ของเขานะคะก็มีการแบ่งขนมกันกิน คุณยายบอกว่าดูอยู่กับสัตว์เนี่ย คุณยายบอกว่าจะทำให้จิตใจดีมีเมตตา นะคะ แล้วก็มานั่งพูดคุยกับลูกหลานหัวเราะไป อ่านหนังสือธรรมะไปโดยไม่ต้องใส่แว่นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อ นั่งสมาธิค่ะ ให้เกิดปัญญาให้มีสติ ว่างั้นนะเสร็จแล้วก็ไปนั่งข้างนอกสูดอากาศ สูดอากาศข้างนอกให้เต็มปอดทำนู่นทำนี่นะคะ ตามภาษาของคุณยายแต่ละวัน พอได้เวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆ คุณยายก็ขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นบันไดเองทุกวันนะคะ ขึ้นลงเองค่ะ ขึ้นตอนนี้ขึ้นไปเพื่อที่จะไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ให้สดชื่นนะคะ ดูสินะคุณยายจะใส่ชุดอะไรออกมาเอาใส่ชุดสีเขียวออกมาแล้วค่ะ ลงบันไดลงมาอีกค่ะ ลงเองค่ะ ลงมาเอาจะทำอะไรกิจกรรมตอนบ่ายของคุณยายทำอะไรบ้างลองไปดูนะคะ นั่งดูละครค่ะ ดูละครตอนบ่าย นั่งไปยิ้มไปทาแป้งหน้าตาสดชื่นยิ้มนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงตอนเย็นก็มานั่งกินข้าว นั่งกินอาหารเย็นอาหารโปรดของคุณยายคือต้มมะระใส่กระดูกหมูใส่ขาหมูบ้าง ก็มีผักต้มมีน้ำพริกมีอะไรเสริมเป็นบางอย่างในแต่ละวัน ที่คุณยายเขาจะบอกว่าเขาชอบอะไรอยากกินอะไรเขาก็จะบอกมานะคะ ตกตอนเย็นมาก็มานั่งสวดมนต์หน้าโต๊ะหมู่บูชาทุกวันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เช้ามาอีกแล้วค่ะ ตื่นเช้าวันใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ คุณยายก็จะมาเดินออกกำลังกายรอบบ้านนะคะ วันหนึ่งก็ได้อาจจะ2 รอบ 3 รอบแล้วแต่ละวันไหนนะคะ เดินไปแล้วค่ะ เดินไป ดูสิคะวันนี้เขาจะเดินได้กี่รอบมาแล้วค่ะมาแล้ว อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะดูซิว่าจะได้3 รอบไหมมาแล้วค่ะจะเหนื่อยแล้วนั่งพักหน่อย แล้วก็จะมีสุนัขแสนรู้
วันนี้คุณยายก็จะพร้อมบวกแล้วนะคะ
จ้า
อ้าวเริ่มเลยนะเอา2 บวก 2
เป็น 4
4 บวก 4
เป็น 8
8 บวก 8
เป็น 16
อ้าว7 บวก 7
14
7 บวก 3
เป็น 10
10 บวก 2ล่ะ
เป็น 12
โอ้เก่งจังเลยคุณยายวันนี้คุณยายจะมาเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟังนะคะ เชิญค่ะ
ตั้งแต่ เกิดมาบอกกับพ่อแม่ก็ได้ประมาณ
จ้ะ
4-5 ขวบ
เออ
พ่อแม่ก็ตาย
เออ
ก็ยายเลี้ยงมา